จริงๆก็ ไม่ได้เป็นเหตุการณ์ที่คาดคิดเหมือนกันนะคะ ตัวพี่เองเนี่ยค่ะก็คือเป็นชาวสวน แต่เรามีความฝันว่าเราอยากจะทำธุรกิจสักตัวหนึ่ง อย่างธุรกิจอื่นนะคะเขาเริ่มทำธุรกิจซึ่งสักระยะหนึ่งเขาอาจจะเจอปัญหาหรือว่าเจออุปสรรคอาทิเช่นเงินทุนหมุนเวียนไม่พอขาดแคลนแรงงาน แต่ของสยามบานาน่าเองเนี่ยค่ะก็คือพอเราเริ่มทำปุ๊บเราก็เจอวิกฤตเลยอะค่ะมันเหมือน สายฟ้าฟาดลงมาที่กลางตัวเรา ความเข้มแข็งตอนนั้นเราก็ยังมีไม่พอ คือมันสู้ไปด้วยน้ำตาจริงๆอะค่ะตอนนั้น เรื่องนี้ค่ะมันก็หนักที่สุดในชีวิตของเราเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่า เราไม่มีสติพอเราอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ไม่สู้ต่อไม่สามารถที่จะมีสยามบานาน่าในทุกวันนี้ได้หนึ่งก็คือเราต้องตั้งสติสองเรายอมแพ้ไม่ได้ มีหนี้แล้วค่ะ <laughs> มีพนักงานแล้วค่ะ ทุกอย่างมันจำเป็นจะต้องรันต่อ ถ้าเราแพ้วันนั้นไม่เดินต่อไป ไม่ก้าวต่อไป เรายอมที่จะนอนแบบเป็นผักกินมาม่าไม่ได้สนใจที่จะลุกขึ้นมาสู้ต่อ เราคงไม่ใช่ สยามบานาน่าที่มีความแข็งแกร่งอย่างเช่นทุกวันนี้ ถามว่ายากไหมมันก็ยากมากนะคะ ที่จะฟันฝ่ากับสถานการณ์ตรงนั้นไม่ได้ตอนนั้นน่ะเรามีเจ้าเดียวที่เราโฟกัสหมายถึงลูกค้าค่ะ แล้วเราก็ตัดเจ้าอื่นออกไปหมดเลย ตอนนี้เราโฟกัสไปที่กลุ่มนักท่องเที่ยวต่างประเทศ หรือว่ากลุ่ม tourist ที่มาเที่ยวเมืองไทย เช่นที่ประเทศจีนเนี่ยค่ะ เราก็ได้ทำสื่อ ไปตามช่องทางต่างๆ ให้เขารู้ว่าเขามาประเทศไทย เขาจำเป็นจะต้องซื้ออะไรกลับไปฝากคนที่บ้านของเขา เนื่องจากว่าสินค้าของเราเนี่ยค่ะมันเป็น word of mouth คือเขาจะเอาโทรศัพท์มาเลยค่ะ เพื่อนมาเที่ยวเมืองไทย แล้วเขาก็จะส่งรูปมาว่าเขาอยากได้สินค้าสยามบานาน่า แล้วเขาก็เอาโทรศัพท์นั้นนะคะมาให้ PC หน้าร้านของเรา ว่าอันนี้ใช่ของคุณไหมสยามบานาน่าใช่ไหมเพื่อนฉันฝากซื้ออีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือหมาเฟิงวอเป็นเพจคล้ายๆกับพันทิปเมืองไทยอะค่ะเขาจะไปรีวิวสินค้าให้กับ สยามบานาน่า มีคนรีวิวให้ค่อนข้างเยอะพอสมควรไม่ได้มีค่าใช้จ่าย ต้องขอบคุณลูกค้าที่ ให้การสนับสนุน ความสำเร็จของสยามบานาน่าที่สามารถยืนอยู่ได้ทุกวันนี้นะคะ ในตลาดพรีเมียมหรือว่าในกลุ่มของตลาด ของฝากอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือเราอะค่ะให้ความสำคัญตัวสินค้าของเราแล้วก็แพ็กเกจการทำสินค้าของเราเนี่ยเราให้ความรู้สึกว่า ทุกอย่างที่เราทำเนี่ยเราทำให้กับลูกเรากิน เราเปรียบลูกค้าเสมือนลูกของเรา เรารักลูกของเราอย่างไร เราก็รักลูกค้าของเราเช่นเดียวกันค่ะงั้นเราต้องคัดสรรเราต้องแบบปราณีตกับสิ่งที่เราจะทำให้ลูกเรากินเข้าไป อีกอย่างหนึ่งนะคะ ควรจะมีกับผู้ประกอบการทุกคนหรือว่านักธุรกิจทุกคนก็คือความอดทนค่ะ มันไม่มีความสำเร็จใดที่สามารถสำเร็จได้ภายใน 1 วัน 2 วัน หรือว่า 3 เดือน 6 เดือน ทุกอย่างต้องอาศัยเวลา เขาเรียกว่าอะไรอะระยะการยืน
ยืนหยัด
ใช่ยืนหยัดมั่นคง
ยืนหยัด
แล้วก็หนักแน่นต่อเป้าหมายที่เราได้วางไว้แล้วในชีวิตนี้ว่าเราจะต้องไปถึงฝั่งฝันให้ได้เราจะท้อไม่ได้
ใช่ครับ อา
ถอยหลังไม่ได้
ครับ
หยุดไม่ได้ มีแต่อย่างเดียวที่ต้องทำคือเดินหน้า ถ้าเรารู้ว่าการผลิตสินค้ามาสมมติเรามี 10 อย่าง มันก็เป็นไปไม่ได้ที่ 10 อย่างจะปังทั้ง 10 ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ถ้าตัวที่ไม่ปังอะค่ะ เราก็ต้องเปลี่ยนค่ะ เราต้องปรับกลยุทธ์จะต้องทำยังไงให้ตอบโจทย์ลูกค้าได้มากที่สุด มันคือกุญแจอีกดอกหนึ่งที่ทำให้สยามบานาน่าเดินมาได้ทุกวันนี้ค่ะ ก่อนหน้านะคะที่สยามบานาน่าเพิ่งเกิดใหม่ <laughs> ที่เป็นที่รู้จักในโลกออนไลน์ของเมืองไทย ลูกค้าคนไทยอยากชิมสยามบานาน่ากันเยอะมาก เพียงแต่ว่าตอนนั้นเราเองนะคะ ไม่ว่าจะในเรื่องของการผลิตในเรื่องของช่องทางการจัดจำหน่าย อันนี้เราก็ต้องขอโทษทางลูกค้า หลายคนที่เจออุ้ยฉันสั่งเธอไปทำไมเธอไม่ส่งให้ฉันอะไรอย่างเงี้ยเป็นความผิดพลาดของเราจริงๆ แต่ว่าณตอนนี้
เราพร้อมแล้ว
เราพร้อมมากจากที่เราได้ทำตลาดไปกับนักท่องเที่ยวต่างประเทศแล้ว ทุกคนให้การตอบรับเราเป็นอย่างดี ฉะนั้นในวันนี้พลอยก็อยากจะ ขอให้คนไทยนะคะ เปิดใจลองทดลองชิมสินค้าไทยลองดูนะคะ
ใช่ครับ
อยากจะบอกว่าฝีมือคนไทยคุณภาพสินค้าไทยไม่ได้แพ้ชาติใดในโลกเลยนะคะ อย่างอันนี้นะคะก็คือเป็นตัวใหม่ของเรานะคะ เป็นสินค้าใหม่ที่ปีนี้เป็น Product Hero ของเราด้วยซ้ำไปนะคะ ก็คือมะม่วงน้ำกะทิค่ะทุกคนนี่นะคะ ก็คือเอามะม่วงน้ำดอกไม้ของประเทศไทยเรานี่แหละ ด้วยความที่ถ้าเกิดว่าเขาเอาผลไม้สดๆเนี่ยมันไม่สามารถที่จะ carry กลับไปประเทศเขาได้นึกออกไหมคะ เพราะว่า 4 วันมันก็เสียมันก็เน่าแล้ว เราก็เลยมีนวัตกรรมที่ทำให้ ตัวมะม่วงหรือว่าทุเรียนเนี่ยค่ะมันมีอายุที่ยาวขึ้น อันนี้คือทุเรียนน้ำกะทิทุเรียนประเทศไทยเนาะเป็น
อ่า บางที
King of Fruit ที่แบบไม่มีใครในโลกนี้ไม่รู้จักแพงแค่ไหนก็กิน
รู้จัก
มีเพื่อนคนจีนคนหนึ่ง เขาบอกว่าซื้อที่จีนนะ
อืม
ทุเรียนไทยอ่ะกิโลละ 4,000 ยังซื้อเลยอันนี้
อืม ไม่ถึง4,000
หลักร้อยค่ะทุเรียนน้ำกะทิก็คือเราใช้ทุเรียนของเรานี่แหละค่ะ
หลักร้อย
มีข้าวเหนียว มีน้ำกะทิใช่ไหมคะ แล้วก็มีถั่วทองโรยหน้า อารมณ์
อารมณ์เดียวกันเลย
อารมณ์เดียวกันเลยอร่อยใช่ค่ะอร่อยทานง่ายพกพาสะดวกค่ะ
แต่แค่ทานง่าย นึกถึงทุเรียนน้ำกะทิต้องนึกถึง
สยามบานาน่าค่ะแต่ไม่ต้องเชื่อนะคะอยากให้ลองชิมดูก่อนใช
อ่า เชิญก่อนใช่ไหม่
ช่องทางการจัดจำหน่ายในช่องทางออฟไลน์นะคะเราก็จำหน่ายตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำเลยค่ะก็ เดอะมอลล์ที่เป็นกลุ่มทัวร์นะคะสยามพารากอน เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ็มควอเทียร์ เอ็มโพเรียม เทอร์มินอล แต่ต้องย้ำนะคะว่าที่เป็นจุดทัวร์นะคะเราไม่ได้ลงทุกสาขาส่วนช่องทางออนไลน์ก็มีทุกช่องทางเลยค่ะอันนี้เรามีทุกช่องทางคุณสั่งมาช่องทางไหนก็ได้กินหมดค่ะ
ครับ ใช่ ได้ ตอนนี้ได้ทานหมดแน่นอนใช่ใครที่ยังไม่ได้ทานในช่วงนั้น
ได้ทานหมดแน่นอน <laughs>
มาทานในช่วงนี้ได้เลย
จะบอกว่าอร่อยกว่าเดิมด้วยค่ะ
อ่า แล้วบอกเลยว่ามีแพคเกจจิ้งใหม่ๆให้คุณได้ค้นหาอีก
ใช่ค่ะก็คือเราก็ต้องพัฒนาไปในเขาเรียกว่าลูกค้าปัจจุบันนี้ไม่มีใครชอบกินหวานแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
เราก็ต้องปรับเปลี่ยนไม่มีคือหวานน้อยกว่าเดิมมากๆค่ะคือลดน้ำตาลอะไรพวกนี้ค่ะคือ เรียกได้ว่า healthy มากขึ้นสยามบานาน่าสินค้าสัญชาติไทยทำด้วยหัวใจ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของคนไทยทุกคนด้วยนะคะ